สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู ข้าวกะเพราแซลมอน เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือวัตถุดิบต่างๆในการทำข้าวกะเพราแซลมอน วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วยเนื้อปลาแซลมอน พริกกระเทียมสับ ข้าวสวย ซอสปรุงรสอเนกประสงค์ ใบกะเพรา เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ นำกระทะตั้งเตาเปิดไฟ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยนะครับ เมื่อเราใส่น้ำมันลงไปแล้ว เราก็จะทำการวนน้ำมันให้ทั่วกระทะนะครับ เมื่อวนน้ำมันทั่วกระทะแล้ว น้ำมันเริ่มร้อน เราก็จะนำพริกและกระเทียมสับใส่ลงไป แล้วทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดนะครับ ให้พริกและกระเทียมมีความหอม และเริ่มสุกนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำเนื้อปลาแซลมอนที่เราหั่นชิ้นไว้ใส่ลงไปทำการผัดต่อนะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ ปลาแซลมอนก็จะสุกเร็วนะครับ การผัดเราไม่ต้องนาน ต่อไปปรุงรสด้วยซอสปรุงรสอเนกประสงค์นะครับ ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง จะเห็นว่าปลาเนื้อปลาแซลมอนของเราก็เริ่มจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะนำใบกะเพรานะครับใส่ลงไป แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการปิดไฟเลยนะครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากัน แค่ใบกะเพราสลดก็พอนะครับ สำหรับเมนูนี้ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ทำการตักกะเพราแซลมอนลงจานเลยนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ ก็เสร็จแล้วนะครับกับเมนู ข้าวกะเพราแซลมอน สีสันหน้าตาน่ารับประทานมาก ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องนายเดี่ยวคนชิวๆกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ติดตามชมว่าเมนูหน้า เราจะทำเมนูอะไรนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ